ประวัติความเป็นมาของการแข่งเรือบ้านนาดงนี่เริ่มเริ่มแต่ปีใดครับ เริ่มเริ่มเข้าแข่งนะครับ
ที่ เริ่มเขาแข่งเท่าไรบ่เท่าไร
สี่แปด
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 เออเริ่มสี่แปด สภาตำบลเป็นผู้จัด
แล้ว
เริ่มแรกเป็นของอบตท่าโพธิ์ศรีเป็นผู้จัด
ครับเริ่ม
จัด
บัดนี้เขาเจ้าก็จัดมาทุกปีหรือปี
แต่จัดทุกปีครับ
ครับจัดมาทุกปี
จัดมาทุกปีครับเป็นเป็นประเพณีจัด
แบบคนประมาณอายุอายุเท่าใดครับที่ที่ลงแข่งใน
สี่สิบก็มีถึงวางประมาณสิบห้า
แสดงว่าลง
กับกำลัง
ขึ้นไปถึงสี่สิบปี
สิบห้าถึงสี่สิบ
ครับ
เนี่ย
มันก็
ตอนบ้านน้อยมันหาคนบ่ได้ก็ต้อง
จำกัดบ่ได้
อายุหลายก็ไปซอยกันไปสินะ
มันต้องเป็นรุ่น รุ่นน้อยก็ตั้งนึงเออรุ่นใหญ่ก็ตั้งนึงน่ะนะรุ่นน้อยก็ให้มันฝึกนำฝึกลูกหลานไปเรื่อยๆน่ะนะ
ให้ลงแซมกัน
ลงแซมกัน
เอ่อลงมาเรื่อยๆ
เจ็ดถึงที่หนึ่งเนาะ
ถ้าพ่อทีมแข็งๆถ้าให้เด็กน้อยลง
ก็ก็ ก็คัดออก
ใจก็บ่ทุน
เออให้มันไปฝึก
เขาผู้ใหญ่เขา
เอาผู้ใหญ่เขา
ทั้งที่กำลังดีอยู่แต่ว่าใจก็ต้องสำคัญตอนลงสนามแข่ง
ประเภทเรือนี่สิลงแข่งนี่มีมีประเภทหยังแหน่ครับ
มีประเภทเก่าเก่าฝีพายกับเจ็ดฝีพาย
มีเก่า
ของตำบลท่าโพธิ์ศรี
เจ็ด
ของตำบลท่าโพธิ์ศรีแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขายกเลิกแล้วเจ็ดเหลือแต่เก้าถ้าออก
ตำบลเราเขาก็
ไม้
สนามอาชีพมีแต่เก้า
มีเก้าฝีพายบ่ครับ
เก้าฝีพาย
ก็
เจ็ดฝีพาย
เจ็ดฝีพายสองประเภทนี้แม่นบ่
สองประเภท
อยู่ท่าโพธิ์ศรีมีสอง เขามา
แล้วก็เรือประเภทแข่งประเภทอาชีพ
ภายในตำบลกับกับภายนอกตำบลนะครับของมาหลวง
คือ ทางอื่นเขามาพายได้ แข่งภายในตำบลแล้วก็แข่งภายนอก คือพวกมืออาชีพมาแข่งกัน
เรื่องไม้ไม้ที่เฮ็ดเรือนี่เป็นเป็นไม้อิหยังครับ
ไม่ขย่อมไม่เปื่อยมีสองอย่างเอามาเห็ดสอบของอยู่นี่
ไม่ตะแบก
เขาใส่เป็นลำอยู่ในบ้านเราเลย
ไม้พายนี่ใช้ใช้เป็นไม้อิหยังครับ
ไม่รู้
ไม่ประดู
ไม่ดูไม่ตะแบก
ไม่ประดูไม่ตะแบกที่อันเฮากับว่าไม่เปื่อยนั่นละ
เฮ็ดเฮ็ดกันเองบ่ครับพวกอันนี้ไม้
เฮ็ด เฮ็ดกันเองไม่พายรอบปีเขา ตัวไหนบดีเขาสิ คัดออกเอาไม้มาใส่เดี๋ยวเฮ็ดทุกปีไม่พาย เออ
เป็นหยังคือ
ไม่พายไม่พายต้องเฮ็ดทุกปี
เป็นหยังคือได้ใช้ไม้ดู่กับไม้เปื่อยครับ
มันหนักมันเหาะมือเบาเนี่ยเบาเนี่ยก็เปลี่ยนมา
มันเบา
ความมันความแข็งความความเหนียว
ไม่รู้เออ ความแข็งเหนียว
ความเหนียวเนี่ย
เป็นไม้ที่แข็งและก็เบา
ไม่เปื่อยมันสิบ่แข็งทอเนี่ยแต่มันเบา
ไม่ดีดน้ำได้
เวลาถ้าถึงน้ำเนี่ยมันสิบ่หดโตมันสิบ่ บิดเบี้ยว
ระยะเวลาการซ้อมนี่สิใช้เวลาซ้อมจักจักจักเดือนครับ
ประมาณเดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่ากว่าสิสมมุติว่าปีนี้คันเริ่มสิเริ่มเริ่มประมาณเดือนใดครับ
เดือนไหนเขาลง
กันยา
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 กันยาเริ่มแล้ว
เริ่มซ้อมกันยาไปแข่ง
แต่ว่าตุลา
ซ้อมซ้อมซุมื้อเลยแม่นบ่ครับเสาร์อาทิตย์
ทุกมื้อ ครับบ่บ่เว้น
บ่ บ่มีเว้น
บ่มีเว้น
ฝนตกก็ต้องไป
ฝนตกก็ไป
ซ้อมเบิดมื้ออยู่บ่หรือซ้อมมื้อละจักนาที
ซ้อมเป็นชั่วโมงซ้อมมื้อละ
อุ้ย
ก็ประมาณเที่ยงพู้นแหล้ว
มื้อละหลายชั่วโมงเด้
มื้อละสอง
สี่ชั่วโมง
อืม
สี่
ถึงสี่
เที่ยง
ชั่วโมง
ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงไหน
สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงก่อนมื้อแข่งยังซ้อมเบิดมื้อก่อนมื้อแข่งประมาณสามมื้อสี่มื้อห้ามไปไส
บางมื้อก็สองบางมื้อ
สถานที่ซ้อมนี่ใช้ใช้หม้องใดครับ
ลำโดม ลำโดมใหญ่
ลำโดมใหญ่
หม้องลำโดมใหญ่เป็นหยังเป็นหยังคือได้ไปเลือกทางนั้นครับ
มันก็ไกลแล้วก็สถานที่มันกว้าง
มันบ่มี
หนองหนองแวงนี่
มันมันไกลห้องแวงมันจ่อ
น้องแวงมันระยะสั้นสั้น
แต่กี้เขาลองแวงอยู่
คือฮ่องแวงนี่มันจะเป็นแบบว่ามันไกล
มันไกลมันจ่อ
แต่ว่าลำน้ำโดมนี่เพิ่นจะแบบว่าเป็น
สนามแข่ง
ยาว
โลซ้อมเป็นโลเลย
ไปเรื่อยๆถ้าเสียวก็ไปแข่งภายนอกมันไปบ่ได้
ยาวเลยโดมนั่นว่าง่ายซะ
เพราะว่าเพิ่นอาศัยแบบว่าระยะทางไกล
ไปบ่ได้ไปแข่งมันจ่อ
เพราะว่าแต่ละแต่ละสนามแข่งเรือแต่ละหม้องความยาวบ่เท่า
ว่าง่ายว่าฮ่องแวงมันระยะระยะ
เออมันไม่เอาบ่ทอกัน
กันแม่นบ่
ปัญหาไปแข่งมัน
เพื่อเราซ้อมไปร้อยเมตรจั่งซี้
มันระยะสั้น
แล้วเราไป
เออ
มันบ่ยาวกิโลเมตร
แข่งกับสนามที่ว่าสองร้อยเมตรความ
ถึงสองร้อยเออมันโต๊ะมันบ่ได้ติล่ะจังว่ามัน
อั่นแบบว่าแรงเราจะบ่ถึง
แห้งบ่ถึงจังว่าได้ลงโลม
เกณฑ์ในการเลือกฝีพายเข้ามานี่มีเกณฑ์เกณฑ์รายละเอียดจั่งใดแหน่
เป็น
อันดับแรกคือว่าต้องถามว่าลอยน้ำเป็นบ่
เป็น
ถ้าลงไปในเรือแล้วควบคุมอารมณ์เจ้าของได้ก็คือพายได้คือการ
เอ็ด
ออกตัวแล้วก็ซ้อมให้ดีที่สุด
มันก็อยู่ กำลังนี่แหละครับ
กำลัง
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 คือมันคือกำลัง
ซ้อมหรือฝึก